ขึ้นชื่อว่าโป่งนั้น ถือได้ว่าเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของสัตว์ป่าน้อยใหญ่ ส่วนคำจำกัดที่ใช้เรียกกันว่าโป่งนั้น หลักๆจะมีอยู่แค่เพียงสองอย่าง คือโป่งดินเค็มและโป่งน้ำซับ และยังสามารถแยกย่อยออกไปได้อีกหลายแบบเช่นเดียวกัน ตามแต่ลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ หรือตามที่ชาวบ้านและนายพรานจะใช้เรียกกันไป เช่นเดียวกันกับโป่งดอนไพล เป็นโป่งดินเค็มขนาดใหญ่ มีตาน้ำผุดไหลลงมาพื้นราบด้านล่าง ก่อกำเนิดเกิดเป็นแหล่งน้ำลำธารหลายสายในพื้นที่ จะว่าไปแล้ว โป่งแห่งนี้เป็นที่ที่เดียวที่เหมาะแก่การนั่งห้างยิงสัตว์เป็นที่สุดในเขตป่าดงใหญ่ กระทั่งมีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้น ทำให้พรานป่าหลายคนไม่กล้าเข้ามานั่งห้างที่โป่งดอนไพลอยู่นานหลายปี เหตุเพราะมีชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าถูกยิงตายที่โป่งแห่งนั้น จากฝีมือของนายพรานในพื้นที่ ที่คุ้นเคยกันกับผู้ตายเป็นอย่างดี นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โป่งดอนไพลแห่งนั้น จึงไม่ค่อยมีนายพรานเข้ามานั่งห้างยิงสัตว์กันอีกเลย ทว่าที่โป่งแห่งนั้น ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านเข้าไปค้นหา นั่นคือว่านยาและสมุนไพรต่างๆที่มีอยู่มากมาย เป็นเหตุให้ชาวบ้านในแถบป่าดงใหญ่ถึงป่าปอพราน เรียกขานกันว่าโป่งดอนไพล ด้วยภายในอาณาบริเวณของโป่งแห่งนั้น รายล้อมคลาคล่ำไปด้วยว่านไพลและสมุนไพรป่ามากมายหลายชนิด นี่พี่สาย เป็ดไก่ของชาวบ้านที่หายไปเยอะแยะมากมาย ผมคิดว่าน่าจะมีผีปอบเข้ามาอาละวาดในหมู่บ้านของเรานะ คำตา ผู้ใหญ่บ้านปอพราน เข้ามาปรึกษาลุงสาย หมอยาสมุนไพร ที่พอมีวิชาอาคมอยู่บ้าง ไอ้เรื่องพันนี้ ข้าว่ามันคงจะช่วยยากอยู่นะไอ้คำตา คงต้องหาหมอธรรม หรือพระผู้มีอภิญญา มาช่วยปราบผีปอบเอาเถอะนะ ส่วนตัวข้าหาได้มีวิชาอาคมขลัง เพียงหาสมุนไพรมาตากแห้งขาย พอได้เลี้ยงเมียกับหลานชายไปวันๆ เห็นทีจะต้องขอผ่านก่อนละนะงานแบบนี้ ลุงสายพูดบ่ายเบี่ยง ไม่ขอร่วมทำสังฆกรรมในการล่าผีปอบ ที่เข้ามากินหมูเป็ดไก่และวัวควายจนตายเกลื่อน ลุงสายชายวัยใกล้ปลดเกษียณ แกเป็นหมอยาสมุนไพรแผนโบราณแห่งหมู่บ้านป่าปอพราน ทุกๆปี หลังจากเสร็จสิ้นงานเลิกสวนไร่นา แกจะต้องหาเวลาไปเดินเที่ยวป่า ค้นหาว่านยาสมุนไพรต่างๆมาตากแห้งเก็บเอาไว้ ก่อนหน้าหนาวจะเข้ามาเยือน มีบางครั้งแกเข้าป่าหายไปเป็นอาทิตย์ จึงต้องพกข้าวสารอาหารแห้งติดย่ามสัมภาระไปด้วย โดยมีผู้ช่วยคือไอ้น้อย หลานชายของแกเอง เป็นลูกมือคอยติดสอยห้อยตามผู้เป็นลุงอยู่เสมอมา ทำนาเสร็จแล้วข้าว่าจะเข้าไปเอาว่านสมุนไพรในดงสักหน่อย เอ็งอยู่เฝ้าบ้านก็คอยเก็บอยู่เก็บยาเอาออกมาตากไว้ให้ด้วยนะยายจอย นี่ก็กำลังเข้าหน้าฝนแล้ว ถ้าวันไหนมีแดดต้องเอามาตากบ่อยๆ ขืนปล่อยทิ้งไว้มันชื้น ประเดี๋ยวเชื้อราจะขึ้นเอา ลุงสายบอกกล่าวสั่งงานผู้เป็นเมียตอนหัวค่ำ เออเอาเถอะหน้าตาสายแกจะห่วงอะไรกันนักหนา ข้ารู้งานของข้าดี มีหน้าที่ไปเก็บเอาว่านก็ไปเอามาเถอะ ยายจ่อยสบถเสียงดัง มันผิดปกติต่างจากทุกครั้งที่ลุงสายจะเข้าป่าไปหาเก็บว่านยา แต่ก็ยังว่า นิสัยของลุงสายเป็นคนเจ้าการค่อนไปทางพูดมาก ป้าจ่อยจึงไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก หลังจากพูดจบจึงเก็บจานชามพร้อมสำรับอาหารไปไว้ในห้องครัว ด้วยแกรู้นิสัยของผู้เป็นผัวดีว่าเป็นคนรอบคอบ จนเข้าถึงขั้นจู้จี้จุกจิก ทั้งยังเป็นคนย้ำคิดย้ำทำแบบนี้มาโดยตลอด จนบางครั้งก็ทำตัวเรื่องมากน่ารำคาญอยู่ไม่น้อย ครั้นจะมัวมาคอยต่อปากต่อคำยิ่งจะทำให้ผิดใจกันขึ้นมาได้ง่ายๆ สิ่งที่ยายจ่อยทำได้คือตกลงรับปาก แล้วรีบเดินหนีจากไปก็เท่านั้น ไปไปไอ้น้อย ได้เวลาเข้าป่ากันแล้วโว้ย ลุงสายตะโกนเรียกหลานชายในรุ่งเช้าของวันใหม่ เพียงไม่นานมากนักหลังจากไอ้น้อยลุกขึ้นมาทำธุระส่วนตัว คนทั้งสองที่เตรียมของเตรียมตัวและหัวใจมาพร้อมแล้วตั้งแต่เมื่อวาน จึงเร่งรีบออกเดินทางกันในทันที ท่ามกลางท้องฟ้าอึมครึมมืดครึ้มเพราะเมฆฝน บนหลังของไอ้น้อยมีเป้ใบใหญ่สะพายมา ข้าวสารอาหารแห้งและสัมภาระต่างๆถูกห่อใส่ไว้ในนั้น สวมถุงพลาสติกกันน้ำเอาไว้ ด้วยความรอบคอบของผู้เป็นลุงใหญ่ผู้มากด้วยประสบการณ์ ถุงข้าวสารที่ห่อมานั้นคาดว่าคงจะพอกินกัน สำหรับการพักค้างแรมอีกหลายวันที่โป่งดอนไพร ส่วนทางด้านลุงสายสะพายตะกร้าใบใหญ่ที่ด้านหลัง ในนั้นมีอุปกรณ์สำคัญต่างๆเช่นมีดและเสียมบรรจุอยู่ด้านใน บนไหล่ข้างขวาของแกคล้องสะพายปืนลูกซองเดี่ยวประจำกายเดินนำหน้าพาหลานชายขึ้นสู่ทิวเขาสูง ก่อนจะพากันมุ่งลงสู่หุบต่ำของอีกฝั่ง เป็นจุดหมายปลายทางตามที่สองคนเคยเข้ามาเช่นทุกครั้ง ระหว่างทางที่เดินผ่านเข้ามา ต่างพบปะผู้คนที่เข้ามาหาเห็ดหน่อไม้และผักป่าอยู่ไม่ขาดสาย โดยแต่ปราศจากพวกพรานป่าที่เข้ามาล่าสัตว์อย่างสิ้นเชิง สองลุงหลานจึงต้องเข้ามาหาสมุนไพรกันในหน้าฝน เพราะต้นไม้ใบเถามันแตกหน่อออกช่อออกใบใหม่ ทำให้ค้นหาสมุนไพรได้ง่ายกว่าหน้าแล้ง ที่ใบมันร่วงโรยเหี่ยวเฉา ส่วนที่เป็นเถาแห้งตายจนหมดสิ้น จึงต้องใช้เสียมขุดดินแห้งค้นหาจากใต้ดินอย่างลำบาก กลิ่นหอมกรุ่นจากไอดินเมื่อฝนตกรินใหม่ๆ มันช่างทำให้หัวใจไอ้น้อยกระชุ่มกระชวย ด้วยกำลังเป็นหนุ่มฉกรรจ์ หน้าตาคมสันน้ำเสียงแตกพร่า บนใบหน้าเริ่มมีสิวผุดขึ้นมา ปีหน้านี้คงจะถึงเวลาต้องเกณฑ์ทหาร แต่ด้วยอาศัยอยู่บ้านป่ามานาน ไม่เคยได้พบพานคนแปลกหน้าต่างถิ่น หัวใจเลยไม่คิดถวิลหาสาวๆในหมู่บ้าน เพราะต่างรู้จักมักคุ้นสนิทกันมาตั้งแต่เกิด จึงไม่มีความรู้สึกนึกรักใคร่กับใครเลยทั้งนั้น มีหน้าที่การงานก็ช่วยลุงสายกับป้าจ่อยไป ความพิศวาสรักใคร่อันเคยมีมันอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ ทำให้ไอ้น้อยนึกถึงนางกลางไพรในความฝัน ที่เคยมาประจันหน้ากันในห้วงหลับไหลกลางพงไพร นี่จึงเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้ไอ้น้อยคนหนุ่มเริ่มหลงไหลนิยมเข้ามาเที่ยวป่าท่องไพรกับลุงสายอยู่เป็นประจำสองคนลุงหลานเดินผ่านโศกน้ำที่ไหลตัดผ่าเส้นทาง มุ่งสู่ป่าลุ่มต่ำทางเบื้องล่างด้วยความชื้นแฉะ ลุงสายตั้งใจจะไปแวะเพิงหินกว้าง เป็นจุดหมายที่ใช้พักค้างนอนและหลบฝน แล้วค่อยเร่งค้นหาว่านสมุนไพรในวันต่อไป จงจำไว้นะไอ้น้อยต่อไปเองจะต้องเป็นหมอยาสมุนไพรแทนลุง ผมเนี่ยนะ โอ้ขนาดเข้าป่ามากับลุงทุกครั้งยังจำเส้นทางไม่ค่อยจะได้เลย <laughs> น้อยเอ่ยพลางหัวเราะ เพราะไม่เคยคิดเลยว่าลุงสายจะให้ตนมาเป็นหมอยาหาสมุนไพรแทน ป่าหน้าฝนมันย่อมดูแปลกหูแปลกตา เป็นเพราะใบไม้ใบหญ้าแตกพุ่มแตกกอ ถ้าจะให้ดีเองก็จำแค่ต้นไม้ใหญ่และก้อนหินที่เคยผ่านตาเท่านั้นพอ ส่วนพวกว่านยา มันก็อยู่ป่าโป่งดอนไพรที่เดิม คงไม่น่าจะมีปัญหา พักหลังมานี่แขนขาของข้าไม่ค่อยดีไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเดินเลยเฮ้อ จะว่าไปแล้วลุงสายกับเมียนั้น ไม่มีลูกเต้าไว้สืบสกุลเช่นคนอื่นเขา ไอ้น้อยเป็นลูกของน้องสาวที่สองเฒ่าเอามาเลี้ยง จึงไม่ต่างจากลูกชายคนเดียวของแก สองผัวเมียมีอะไรต่างยกให้หลานชายทั้งหมด ด้วยอาศัยไว้พึ่งพาในภายหน้า ทว่าไอ้น้อยก็หาใช่คนเกเรการงานทุกอย่างตั้งแต่ทำไร่ทำนา ลุงสายป้าจ่อยก็พลอยได้พึ่งพาไอ้น้อยมาโดยตลอด สองลุงหลานเดินดุ่มๆตามกันมาตลอดโดยไม่ได้หยุดพัก กระทั่งเวลาปาเข้าไปบ่าย 3 โมงเย็นจึงมองเห็นเพิงหินที่พักอยู่ไม่ไกล ช่วยกันหาฟืนมาก่อไฟก่อนไอ้น้อย แล้วค่อยเอาผ้าใบมาขึงกันฝนสาด ว่าแล้ว ลุงสายจึงเอาสายพาดสะพายตะกร้าออกจากหลังวางลงพื้น สองคนช่วยกันหาไม้ฟืนมาพอสมควร เอาไปเก็บไว้ที่ด้านในของเพิงหินเพราะไม่มั่นใจว่าวันพรุ่งนี้จะมีฝนตกโรยรินลงมาอีกหรือไม่ จึงต้องหาไม้ฟืนมากักตุนไว้เผื่อได้ใช้อีกหลายวัน ดวงตะวันลับขอบฟ้าไปนานมากแล้ว บัดนี้มีเพียงแสงอันริบหรี่ภายใต้เพิงหิน ขณะสองลุงหลาน กำลังช่วยกันหุงหาทำกินกันอย่างง่ายๆมีผ้าใบสีน้ำเงินถูกขึงเป็นกระโจมหน้าเพิงหินเอาไว้ เพิ่มพื้นที่สำหรับพักนอนและขยายบริเวณหุงหาทำกิน ทั้งยังกันละอองหมอกฝนและน้ำค้างแรงลงมา กระทั่งสายลมแรงที่พัดพาเอาไอหนาวที่จะเข้ามาโถมโหมกระหน่ำในยามดึกสงัด ปลาแห้งย่างถูกนำมาจัดการทำต้มยำ เอารสชาติเปรี้ยวนำเค็มตาม นำมากินกับข้าวสวยหุงสุกใหม่ร้อนๆ คืออาหารสำหรับกินพอนอนสบายท้องในคืนแรกของคนหาสมุนไพร ลุงสายเอาใบไม้มาวางเป็นจานตักข้าวสวยกับต้มปลามาวางใส่ พลางถือเดินไปวางไว้ข้างโขดหิน บอกกล่าวให้เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยปกปักรักษา แล้วเสร็จจึงกลับมานั่งกินข้าวพร้อมกันกับหลานชายที่นั่งดูทุกอากัปกิริยาอย่างสุขุมและตั้งใจ ข้าว่าจะเก็บว่านไพลสัก2 วัน ค่อยขึ้นไปเก็บว่านพญาช้างสารที่อยู่บนเขาลูกช้าง จากนั้นจะตัดลงเขาเข้าสู่ดงว่านโลดทนงแดง แล้วค่อยเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านของเรา ลุงสายกล่าวขณะนั่งกินข้าวกับหลานชายภายใต้เพิงหินพักกลางดงใหญ่ใกล้กับโป่งดอนไพรที่ทึบทะมึน ทุกครั้งที่ไอ้น้อยเข้ามาด้วยลุงสายจะพาหาสมุนไพรป่าแค่แถวโป่งดอนไพร ซึ่งมีว่านยาอยู่มากมายหลายชนิด บริเวณโป่งน้ำผุด เป็นตาน้ำที่ไหลไม่เคยหยุดโดยฝีมือธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมา แต่ทว่าในครั้งนี้ดูท่าแล้ว ลุงสายคงจะอาศัยอยู่ในเพิงหินอีกหลายวันก่อนจะพากลับออกไป ตามที่แกบอกเอาไว้ขณะกินข้าว บริเวณโป่งดอนไพรแห่งนี้ ถ้าเป็นหน้าแล้งหรือยามหนาว สมัยก่อนเก่า จะมีพวกนายพรานเข้ามาขัดห้างนั่งยิงสัตว์อยู่เป็นประจำ ทำให้เห็นร่องรอยซากห้างร้างหักพังอยู่บนต้นไม้ใหญ่แทบจะทุกต้น ผู้คนที่เดินทางผ่านไปมาคงต้องขวัญผวาอยู่ไม่น้อย ด้วยต่างรู้ว่าโป่งกลางป่า มันเป็นป่าช้าของสัตว์ และเป็นศูนย์รวมของเหล่าวิญญาณไพรที่ต้องมาตกตายที่โป่งอาถรรพ์แห่งนี้ คงเพราะเป็นทั้งโป่งดินเค็ม และเป็นแหล่งต้นน้ำในที่เดียวกัน สัตว์ป่ามากมายหลากหลายพันธุ์ต่างลงมาหากินน้ำและกินดินโป่งไม่ขาดสาย ว่าไปแล้วยังไม่รวมไปถึงพวกสัตว์นักล่าขนาดใหญ่อย่างเสือ ที่ยังคงมีร่องรอยหลงเหลือให้เห็นอยู่เป็นประจำ หวังว่าคงไม่มีพรานมานั่งห้างยิงสัตว์นะครับลุง น้อยถามพลางส่งยิ้มให้ ลุงสายมองหลานชายพลางครุ่นคิดถึงเรื่องในอดีต แกคิดอย่างถี่ถ้วนก่อนจะเอ่ยออกมา เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็คงจะรู้ ข้าว่าจะพาเองเดินสำรวจดูสักหน่อยจะได้ไม่พลาดท่าเสียทีถูกพรานป่ามองเห็นเป็นเก้งเป็นกวางมาเดินเล่น เช่นไอ้ดอนพ่อของเอง ที่ถูกยิงตายเมื่อครั้งก่อน ลุงสายพูดถึงน้องเขย ที่เคยเข้ามาหาสมุนไพรกับแกเมื่อ20 ปีก่อน ในครั้งนั้นทิดดอนเข้ามาเป็นเขยใหม่ๆขยันขันแข็งช่วยลุงใหญ่พี่ชายของเมียออกหาเก็บสมุนไพรป่าอยู่เป็นประจำในครั้งนั้น คงเป็นคราวเคราะห์ของทิดดอน ขณะเดินเอาแกลลอนไปตักน้ำมาหุงหาทำกับข้าวในตอนเช้า พรานสมคนบ้านเดียวกัน เข้ามานั่งห้างกลางโป่งดอนไพรเพียงคนเดียว เฝ้ารอสัตว์ป่าชะตาขาดอยู่บนห้าง มาตลอดทั้งคืนจนถึงรุ่งเช้า โดยไม่รู้เลยว่า มีชาวบ้านเข้ามาหาสมุนไพรแถวโป่งดอนไพรเช่นกันอีก2 คน เมื่อเห็นร่างตะคุ่มตะคุ่มของทิดดอนก้าวเดินดุ่มดุ่มมุ่งตรงมา กลับมองเห็นว่าเป็นกวางป่าลงมากินดินโป่ง แกจึงส่งกระสุนสังหารลั่นไกใส่ร่างทิดดอนในทันที ทิดดอนยังไม่ตายคาที่ กระเสือกกระสนดิ้นหนี ก่อนที่พรานสมจะยิงซ้ำอีกหนึ่งนัด จึงมองเห็นถนัดว่าเป็นคน ด้วยเหตุผลอันนี้ทำให้แม่ของไอ้น้อยแค้นใจกับลุงสายเป็นอย่างมากที่พาสามีของตนมาล้มหายตายจากอย่างน่าอนาถกลางดงใหญ่ เมื่อทำใจไม่ได้ จึงหนีไปทำงานในเมืองใหญ่ ฝากไอ้น้อยเอาไว้ให้ลุงสายเลี้ยงดูจนกระทั่งทุกวันนี้ คราวนั้นเกิดเป็นคดีความใหญ่โต ทำให้พรานสมติดคุกหัวโตอยู่หลายปี ด้วยมีพยานรู้เห็นเหตุการณ์ คือลุงสายที่ให้การกับเจ้าหน้าที่ ด้วยรู้จักกันกับพรานสมเป็นอย่างดีทางด้านฝ่ายญาติของพรานสมพยายามจะจบคดีด้วยการยัดเงินให้แต่ลุงสายปฏิเสธ จนเกิดผิดใจกันระหว่างพรานสมกับลุงสายตั้งแต่นั้นมา คดีฆ่าทิดดอนตายในครั้งนั้น กว่าพรานสมจะออกจากคุกมาได้ก็เข้าถึงวัยใกล้ฝั่งเสียแล้ว จนกระทั่ง แกเสียชีวิตไปด้วยใจอาฆาต โป่งอาถรรพ์แห่งนี้จึงเป็นที่สถิตไปด้วยวิญญาณของคนตาย แม้กระทั่งสัตว์ป่าที่ล้มตายไปจำนวนมากจากน้ำมือของพรานไพรใจทมิฬ ตาน้ำที่ผุดขึ้นมารินไหลอยู่ตลอดเวลาประหนึ่งว่าเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตของป่า หล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ธัญญาหารและสัตว์ป่ามาตลอดกาล เสียงขับขานของกบเขียดอึ่งอ่างครวญครางร้องคราวถึงยามผสมพันธุ์เมื่อฝนหลั่งลงมา เสียงของพวกมันดังกังวานแว่วหวานไปตลอดทั้งค่ำคืน ลุงสายลุกตื่นขึ้นมาชุนฟืนใส่กองไฟ มองดูหลานชายที่กำลังหลับไหลด้วยความห่วงใยเช่นทุกวัน จู่ๆพลันก็มีเสียงหวีดหวิวดังลั่นมาจากทางด้านโป่งดอนไพร คลับคล้ายเสียงของคนร่ำไห้คร่ำครวญชวนสะพรึงยิ่งนัก จากสายลมที่พัดเบาๆในราวป่ายามดึกดื่นอันเงียบสงัด แต่บัดนี้มันเริ่มพัดแรงโหมกระหน่ำ ท่ามกลางเสียงหวีดร้องของวิญญาณไพร นั่นเอ็งเป็นใคร ลุงสายตะโกนใส่เมื่อเห็นร่างใหญ่ดำทะมึนหน้าเพิงหิน สิ้นเสียงที่ร้องตะโกนถามออกไป ทันใดนั้น มันจึงปรากฏกายให้เห็นอย่างชัดเจน หา ไอ้สอน เอ็งมาทำอะไรที่นี่ เมื่อไม่มีเสียงตอบรับจากร่างนั้นในทันที แสงสว่างจากกองไฟอันริบหรี่ ทำให้ลุงสายจดจำใบหน้าอันอาฆาตแค้นของไอ้สอนได้เป็นอย่างดี ใช่ ฉันไอ้สอน ลูกของพลานสมยังไงล่ะ แววตาของไอ้สอนแดงฉาน ด้วยความเครียดแค้นลุงสายมานานแรมปี มันหนีหายไปเป็นทหารพลานอยู่นานหลายปีตั้งแต่พ่อมันตาย โดยไม่มีใครรู้เลยว่ามันหายไปอยู่ที่ไหน ไอ้สอนยกมือพนมก่อนจะก้มลงกราบไหว้ ปากก็ท่องสวดอะไรบางอย่าง ทำให้ลุงสายขยับกายไม่ได้เป็นเช่นนี้เนิ่นนานอยู่พักใหญ่ จากนั้นจึงปรากฏร่างเสือใหญ่ส่งเสียงคำรามโฮกฮากก่อนจะกระโจนเข้าตะปบร่างของลุงสายในทันที โอ้ย อย่าข้ายอมแล้วข้าผิดไปแล้วปล่อยข้าไปเถอะ ลุงสายร้องครางพลางดิ้นทุรนทุราย กระทั่งมีมือของใครบางคนมาปลุกเขย่าตัว ลุง ลุง เป็นอะไรหรือเปล่าครับ น้อยเขย่าปลุกอยู่นานจนสติสตังลุงสายกลับมาคืนร่างอย่างหวาดหวั่น เฮ้อโอ้ย นี่ข้าฝันไปหรอกหรือเฮ้อมันช่างเหมือนความจริงเสียทีเดียวเชียว ลุงสายถอนใจพลางเหลียวซ้ายแลขวา มองไปหน้าเพิงหินพักอย่างหวาดระแวง แสงแดดอ่อนแยงลงมาในยามเช้า วันนี้อากาศดีไม่น่าจะมีฝนตกลงมา หลังจากกินข้าวปลาอาหารกันเสร็จแล้ว สองลุงหลานจึงสะพายตะกร้าหวายสาน ออกไปหาสมุนไพรในทันที ลุงสายจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะรู้สึกหวาดกลัวกับฝันร้ายในคืนที่ผ่านมา ทว่า ขณะที่คนทั้งสองเดินขุดสมุนไพรมาเรื่อยๆ ไอ้น้อยพลันได้ยินเสียงหึ่งหึ่ง และก้อนกลุ่มดำทะมึนของแมลงวัน กำลังไต่ตอมตัวอะไรสักอย่างทางด้านลำธารโป่งน้ำผุดที่อยู่ไม่ไกล นั่นมันตัวอะไรนอนตายอยู่ตรงนั้น น้อยเอ่ยเสียงสั่นพลางชี้มือไปที่ร่างนั้น มันคลับคล้ายเหมือนกับร่างของชายชาวบ้านนอนอยู่ข้างๆลำธาร ห่างจากสองลุงหลานออกไปไม่ไกลเพียง 4-5 วา เอ ว่าแต่มันเป็นตัวอะไรกันแน่วะไอ้น้อย ลุงสายคิดขณะเพ่งมองดู อ้าวเฮ้ย นั่นมันคนนี่วะไอ้น้อยคนตาย ว่าแล้วลุงสายจึงเดินปรีเข้าไปดูร่างนั้น ฝูงแมลงวันป่าบินแตกออกพรึบราวกับผึ้งแตกรัง ลุงสายจ้องมองดูร่างที่กำลังตัวแข็งทื่อ ราวกับชายคนนี้เพิ่งสิ้นสติขาดใจไปในคืนที่ผ่านมา ทว่า บริเวณตามขอบตาขอบปาก เริ่มมีไข่ขาวของแมลงวัน จากเสื้อผ้าและการแต่งกายของชายคนนั้น มันทำให้ลุงสายจำได้จนติดตา ร่างที่มาปรากฏให้เห็นในความฝัน และร่างนั้นมันต้องเป็นไอสอน ที่อาจจะเข้ามานั่งห้างยิงสัตว์ แต่ไม่อาจรู้ได้เลยว่าต้องมาตายด้วยเหตุใด เพราะสภาพศพของมันไร้ซึ่งบาดแผลนอกกาย ไอ้น้อย เอ็งต้องรีบออกไปส่งข่าวในหมู่บ้านเร็วเข้าข้าจะเฝ้าศพไว้ก่อน ได้ครับลุง แล้วผมจะรีบกลับมานะครับ ขณะไอ้น้อยหันหลังกลับ กำลังก้าวย่างจะเดินออกไป ทันใดนั้น มีเสียงปืนดังสนั่นลั่นออกมาเพียงหนึ่งนัด ลุงสายผงะหงายหลังลงนอนกลิ้งกับพื้นดิน กลิ่นควันปืนยังไม่ทันจะสิ้น แกจึงดิ้นพล่านชักกระตุกอยู่เพียง 2-3 ครั้ง ก่อนจะนอนแน่นิ่งตายคาที่ สิ่งที่เห็นเป็นร่างศพของไอ้สอนที่นอนตายอยู่ตรงนั้น บัดนี้มันกลายเป็นเสือสางสมิงขนสีฟาง แต่ท่าทางยังคงดูปราดเปรียว มันเหลียวมองมาทางไอ้น้อยด้วยความขื่นขมระทมทุกข์อยู่ในใจ ข้าไม่ได้ตั้งใจฆ่าพ่อของเองหรอกนะไอ้น้อย แต่ที่ข้าทำไปเพราะตั้งใจจะช่วยเหลือพ่อของเองต่างหาก ไอ้สายมันจะเอาพ่อเองมาบูชาครูบาผีโป่งของมัน ข้าที่นั่งอยู่บนห้างเห็นเข้า จึงยิงเข้าใส่ขาของมัน แต่กระสุนลูกปลาย ดันไปโดนพ่อของเองด้วย ตอนนั้นไอ้ดอนมันจึงวิ่งจ้ำอ้าวรีบหนีตายไปอย่างทุลักทุเล ไอ้สายมันกลัวจะมีใครรู้ ว่ามันเลี้ยงผีเล่นคุณไสยจนกลายเป็นผีปอบผีโป่ง จึงลั่นไกใส่ไอ้ดอนน้องเขยตายคาที่ แล้วรีบหนีไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ใส่ร้ายข้า จนข้าถูกจองจำติดคุกมานานหลายปี เสือเฒ่าตัวนั้นเอ่ยบอกเป็นภาษามนุษย์ ไอ้น้อยนั่งทรุดร้องไห้โฮทำอะไรไม่ถูก มันผูกพันกับผู้เป็นลุงที่ชุบเลี้ยงมาเป็นที่สุด เสือแก่หยุดมองดูไอ้น้อยเพียงครู่จากนั้นจู่ๆมันก็คำรามเสียงดังโฮก ก่อนจะถอยฉาดกระโจนหายลับไปในทางดงลึกที่ไกลออกไป บนต้นไม้มีไอ้สอนคนลั่นไก่กำลังปีนป่ายไต่ลงมา มันมีทีท่ารู้สึกประหม่าตกใจอยู่ไม่น้อย ด้วยก่อนหน้านั้นแสดงอาการเป็นไม้เบื่อไม้เมากับครอบครัวของไอ้น้อยตลอดมา แต่ทว่าเมื่อเรื่องราวจบสิ้นลงแล้ว ไอ้สอนจึงโผล่เข้าไปตบไหล่พลางพูดปลอบใจไอ้น้อยทันที พ่อข้าต้องมากลายเป็นสางสมิงเฝ้าโป่งแห่งนี้ เพราะลุงสายของเองสะกดวิญญาณเอาไว้ เพราะแกไม่อยากให้พรานคนไหนเข้ามาล่วงรู้ ว่าแกผิดครูจนกลายเป็นผีโป่งผีปอบ เพราะหลังจากพ่อข้าออกมาจากคุกในคราวนั้น พวกเราต่างช่วยกันคิดหาวิธีล้างสังหารวิญญาณของผีโป่งในตัวของลุงสาย ด้วยการใช้วิชาถอดจิตแฝงกาย หลอกล่อให้ลุงสายตายใจ ว่าคงไม่มีใครคิดจะแก้แค้น ตัวข้ามั่นใจ ว่าถึงยังไงแกก็ไม่กล้าทำร้ายเองเป็นแน่ แต่วิญญาณร้ายของผีโป่งที่สิงร่างของแกอยู่นั้น ครั้นจะปล่อยเอาไว้ คงเป็นอันตรายต่อผู้คนในหมู่บ้านของเรา วัวควายหมูเป็ดไก่ของชาวบ้านที่หายไป เป็นฝีมือของลุงสายเองทั้งนั้น พูดจบ ไอ้สอนจึงชี้ให้ไอ้น้อยดูร่างลุงสาย ที่กำลังสลายกลายเป็นซากเน่าเปื่อย ราวกับว่า ตัวแกนั้นตายมานานเป็น10 ปี น้อยทำหน้าที่บวชทดแทนผู้มีพระคุณผู้ที่เลี้ยงมาได้เพียง1 พรรษา ก่อนสึกออกมาทำหน้าที่เป็นหมอยาสมุนไพรแทนลุงสายที่สั่งลาในครานั้น โป่งจึงเปรียบเสมือนแดนอาถรรพ์สำหรับพรานป่าและชาวบ้านที่ผ่านทางมา เพราะว่าภูตผีวิญญาณที่อาศัยอยู่บริเวณโป่งเหล่านั้น ถึงแม้จะตายไปด้วยเหตุใดก็ตาม ทุกคนมักจะเรียกขานพวกเขาเหล่านั้นว่าผีโป่งเสมอมา